เราต้องจุดเทียนจุดธูปถึงจะเต็มรูปแบบการทำบุญ กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่น กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่นไหว้พระทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน คนไทยรักประเพณีวันสำคัญมีมาบรรจบครบเวียนวิสาขมาขมันเพียรวิสาขมาขมันเพียรอย่าได้แปรเปลี่ยนหรือละเลยไป เราต้องจุดเทียนจุดธูปถึงจะเต็มรูปแบบการทำบุญ กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่น กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่นไหว้พระทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน ศาสตร์ไทยเราก็ไปวัดอาสาฬหะอย่าขาดให้ใครติเตียนเข้าพรรษาถึงพระแห่เทียนเข้าพรรษาถึงพระแห่เทียนลดการเบียดเบียนฟังเทศสวดมนต์ เราต้องจุดเทียนจุดธูปถึงจะเต็มรูปแบบการทำบุญ กลิ่นธูปควัน
มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
บุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์ นั้นมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางการศึกษา
ฝนจะตกเยอะตกหนัก ตกลงมามากยังไงก็ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันคือเหมือนว่าเราได้บุญได้เฉลี่ยบุญกันโดยทั่วถึงภายใต้การนำของหลวงพ่อพระครูวิมลบุญโกศล
ตวังวิจโยโห วิจยาสุจยมเสปะทาวิโมคังเลอภิเสเกส
สถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองเชียงขวัญท่านเฉลียวสวัสดิ์นารองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงขวัญนะครับคุณเอื้อนางหนูเดิมพันพิทักษ์นะครับ นางหนูเติม พันพิทักษ์นะครับเรา จันทชนิ และนายบุญมีเพชรแสนนะครับอันนี้เป็นรายชื่อ นะครับกลับไปนั่งที่เดิมก่อนนะครับคนที่รับแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเดี๋ยวจะมีจะยกไข่ไปให้ที่ที่นั่งนะครับเพื่อสะดวกนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ หมู่ที่หนึ่งหมดยังครับ
อย่าทำอีกเพียนขากลับรับเรียนหลวงปู่มาบูชา เราต้องจุดเทียนจุดธูปถึงจะเต็มรูปแบบการทำบุญ กลิ่นธูปควันเทียนลอยกลุ่น กลิ่นธูปควันเทียนลอยกลุ่นไหว้พระทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน